ทุกคนออยยังอยู่ที่ แอล เอ นะคะ Morning ค่ะ Welcome to Olivia Sydney Channel นะคะทุกคนออยยังอยู่ที่ แอล เอ นะคะ ตอนนี้ตื่นเช้ามาเช้าวันนี้เรามาทานหยำฉ่ากันนะคะ เสียงดังได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เอ่อบรรยากาศในร้านเมื่อกี้ คนเยอะมาก เดี๋ยวมาดูว่าหยำฉ่าที่นี่จะทานได้ไหมนะคะ และราคาแพงไหมซาลาเปาค่ะทุกคน เบอเริ่มนะคะ เป็นซาลาเปาไส้หมูแดง รสชาติดีหวานหวานนิดนิดๆอ่ะ อร่อยปะคะป๊า อร่อยเหรอ
แมงกะพรุนเย็น
แมงกะพรุนเย็นป๊าบอกอร่อย อืม อร่อย มันน่าอ่ะ พักเก่าเบอร์เริ่มเลยทุกคน ปกติที่เมืองนอกเขาจะกิน อ่ำชากับ soy sauce เพราะฉะนั้น เราต้องขอจิ๊กโฉ่วเขาต่างหากนะฮะเก่าดี หรือว่าหิว อร่อยปะคะพี่เปิ้ล นี่เป็นขนมจีบทุกคน มันใหญ่มากอ่ะ ตัวออยเป็นคนไม่ชอบกินขนมจีบ ก็เลยไม่รู้ว่าอร่อยเปล่า แต่ฮะเก่าเมื่อกี้อร่อย อันนี้กุ้ง กุ้งอร่อย อร่อยมากเลย อันนี้หมูใช่ป่ะคะ
กระดูกหมู
ปลาต้องโกมาแล้วปลาต้องโก อุ๊ย มีซุป fish เหรอ น่าทานทั้งนั้นเลยทุกคน เสี่ยวหลงเปาทุกคน โอเคทุกคนทานหยำชาเสร็จแล้วนะคะกำลังมุ่งหน้าไป วันนี้เราย้ายที่พักอีกแล้วทุกคน check out จากเชอราตันแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเช็คอินที่ Airbnb ที่ฮอลลีวูดค่ะทุกคนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ที่ เราไปนอนที่ไหน อ๋อเออย่านไฮโซอะไรนะ อ๋อ ไปนอน Beverly Hills today วันนี้ เออ ไป go ถึงแล้วทุกคน Airbnb บ้านหลังนี้สวยอยู่นะ เออ
Wow. I win.
เป็นบ้านสองชั้นนะทุกคน โอ้โห บ้านสวยมาก คืนละ หนึ่งพัน ยู เอส ดี ค่ะทุกคน น้องบอกว่าถ้าสระว่ายน้ำเราต้องการให้เขาทำให้มันเป็น warm ขึ้นอ่ะ เราต้องเสียอีก สามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ทุกคน แล้ววันนี้เราขอ check in early ใช่ป่ะ ใจร้ายมาก คือต้องเสีย สองร้อย เหรียญอ่ะ สองชั่วโมงอ่ะ ชั่วโมงละร้อยอ่ะทุกคน early check in อ่ะ แพงมากเลยนะ อ่ะ มาดูห้องนอน อันนี้ห้องแรก ห้อง master มั้งอันนี้ อ๋อนี่ห้องซักผ้า ห้องที่สาม อ๋อนี่ห้องน้ำ นี่ห้องที่สี่ ในนี้มันต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วปะ ทุกห้องอะ ทุกห้องมันมากับห้องน้ำอยู่แล้ว ห้าห้องนอนค่ะ ครบ ก็โดยรวมก็โอเคแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวขนาดนั้นแต่โอเคนะ เราอยู่ตอนนี้นะคะในส่วนของ Beverly Hills ที่เรียกว่า Walk of Fame อันนี้คือที่เขาแจกรางวัลออสการ์ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อย่างนี้ คือโรงหนังที่ทำไมนะ ใช่ อันนี้แหละ
เนี้ยมันเก่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้รัสเซลโคนะคะทุกคน เขาเป็นคนออสเตรเลียนะ แต่เขาเป็นดาราฮอลลีวูด ทุกคนอันนี้ นิโคลคิดแมนนะคะ เป็นดาราออสเตรเลียเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นดาราฮอลลีวูด คนเยอะมาก อันนี้คือ Chinese Theater นะคะ เป็นโรงหนังเก่าแก่ค่ะทุกคนที่ เอ่อเขาบอกว่าต้องมาดูนี่ไงมันเห็นป้ายปะ Egg Benedict Garden Avocado toast and a waffle
เพราะในภาพมันเห็นไม่อย่างละสองชิ้นไง
ใหญ่มาก สั่งมาแชร์นะทุกคน กินคนเดียวไม่หมด
โซ่มันดูดีอยู่นะ รอรอรอ
Beverly Hills Sign นะคะ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ต้องมาถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เมื่อตอนรอบที่แล้วที่ขับรถผ่านคนเยอะมาก ตอนช่วงเย็นน่ะ อ่าเราอยู่ที่ The Grove นะคะ เรามาหาอะไรทานนะคะ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกับป้าย Beverly Hills นะคะ แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปเวกัสค่ะทุกคน น่ารักมากเลยทุกคนมันอ่าเป็น Farmer Market อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะคะ ที่เรากำลังจะมา เอาจริงไม่รู้อะไรกับใครเขาเลย ตามอย่างเดียวนี่น่ากินมากเลยอาวิน ลาลาแลนด์ ร้านน่าจะโอเคนะกาแฟค่ะทุกคนกาแฟร้านนี้ทานได้อยู่นะคะ not bad แต่ว่าโดยรวมตั้งแต่มาอเมริกาคือคนที่นี่ติดรสหวานนะทุกคนก็ทุกครั้งที่สั่งอ่ะเขาจะถามว่าเอา flavor อะไรไหมเพิ่มรสอะไรไหมอะไรเงี้ยเราบอกไม่เราอยากกินแบบแค่กาแฟจริงๆโอเคไปต่อหาอะไรหาอะไรทานนะคะ ของกินเต็มเลยทุกคนหิวเลย มีหมดเลยนะคะทุกชาติ แล้วเราจะกินอะไรกันดี นี่อเล็กกินซูชิออยสั่งเป็น fish taco แซลมอนไปนะคะ ทุกคนนี่คือทาโก้ที่ออยสั่งนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะทุกคนขอชิมก่อน เป็นแซลมอนเป็นชิ้นๆเลยนะคะรสชาติดี <laughs> อาวินกินอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนกะหรี่ปั๊บ
It's Nutella.
นูเทลล่าเหรออ๋อ
Uh huh.
อ่ะ ช็อกโกแลตเป็นก้อนๆเลยเหรอ ไหนกัดสิ กินได้ไหม
After I made
โอเค กินป๊อปคอร์นอยู่นะ
Go.
เอ้ย
กินแรมเรากินแรม
โอ้โห
ออยกินแรมเปล่า
เรามาลองขนมร้านนี้นะคะ เพราะว่ามันมี Auntie Anne's กับร้านเนี้ยที่แบบเยอะมากในอเมริกานะคะ ก็เลยอยากลองร้านนี้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า จุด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 
Give me lemonade.
ที่ดีมันหนักปล่อย
อืม ทานได้ค่ะ แต่วันนั้นที่เราไปกิน Auntie Anne's ที่ outlet มันสดมากไงมันเลยอร่อยกว่านี้ อันนี้มันทำไว้แล้วไง
อันที่แอนอร่อยกว่าเยอะ
อ๋อโอเค ตามนั้น <laughs> เราแวะทานอาหารนิดนึงนะคะ ระหว่างทาง In and Out Burger นะคะ ยอดฮิตของที่นี่นะคะทุกคน อากาศตอนนี้ประมาณ คาดว่าจะ สามสิบแปด ประมาณนี้ ร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย
You can
เบอร์เกอร์
You อิ่มแล้วไง หิวอีกแล้วเหรอ นี่ chips เป็น hand cut chips ทุกคน
จะไม่ค่อยเค็ม อันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์
ลองหน่อย
Very good.
กินมาแล้วไงวันนั้นที่เบอร์ฟ้า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมอาวิม ดีกว่าแมคโดนัลล์ไหม อาวินเชื่อไม่ได้นะ อันนี้อร่อยกว่า เดี๋ยวขอเติมพลังด้วย Starbucks ก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยว เราจะเดินทางต่อไปเลย เติมรถไฟฟ้าใช่ปะ
ไปชาร์จแบต
Mamma, mamma mia!
บรรยากาศในรถค่ะทุกคนป่วนมากตกตลอดทางเลยอาวินทริปเนี้ย สงสารน้องออยอ่ะ ต้องดมกลิ่นตด <laughs> ทุกคนตอนนี้เราแวะชาร์จไฟนะคะ เพราะว่ารถของน้องเป็นรถไฟฟ้านะคะเออจริงๆมันถึง Las Vegas ได้โดยที่ไม่ต้องชาร์จ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันเหลือน้อยเกินนะทุกคน บรรยากาศรอบๆข้างก็คือเป็น station สำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถยี่ห้ออื่นนะที่ไม่ใช่เทสลาแต่ฝั่งนู้นเป็นเทสลาหมดเลยทุกคนเยอะมาก ดู บรรยากาศรอบข้างคือเป็นเขาหมดเลย ไปดู
ถึงตรงนี้ไปถึงโรงแรมเราก็ไปเสียตังค์ชาร์จเต็มพรุ่งนี้ก็สบายแล้ว ขากลับเราก็ชาร์จจากโรงแรมอีก
เดินทางกันต่อนะคะทุกคนก็จากตรงที่เราชาร์จกันเมื่อกี้ไปจนถึงเวกัสนะคะ ใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะทุกคนแต่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นซึ่งแสงแบบกำลังสวยมากๆพระอาทิตย์กำลังตก
เบอร์ที่สิบ เบอร์ที่สิบอ๋อของยุโรปอะสิบหก
จับรถบรรทุก
วันอะไรเนี่ยไอ้ที่ขับเร็วอะ
ตำรวจเมื่อกี้คือตำรวจจับรถบรรทุกนะคะ
ถึงโลเท่าไหร่วะ โอ้ปกติจริงก็สี่ห้า
เขาไม่ให้ขับเกินจริงๆแล้วหกสิบอ่ะ ซึ่งมันก็ประมาณเก้าสิบหกเนาะกิโลถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
ใช่ถนนเส้นนั้นคือเดินอลังการ
ถึงแล้วนะคะทุกคนเวกัสที่เห็นเห็นนี่คือโรงแรมหมดเลยนะ
ไม่ใช่เส้นนี้ ไปนะสติ
ถึงที่เวกัสโรงแรมที่เราพักนะคะ ชื่อโรงแรมว่าพาเลสนะคะ ตอนนี้กำลังเช็คอินนะทุกคน แล้วก็ มาถึงตอนทุ่มหนึ่งเนาะมันก็มืดหมดแล้วว่าแต่ว่าคึกคักมาก เหมือนที่ถ่ายบรรยากาศให้เห็นรอบๆรถอะทุกคน ก็ขออนุญาตปิดคลิปนี้นะคะที่เวกัสนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเวกัส คลิปถัดไปด้วยนะคะทุกคนว่ามีอะไรให้ทำบ้างแล้วมากับเด็กๆจะทำอะไรได้บ้างนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บาย.